โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมตอบคำถามกันประหนึ่งนางงาม
อ่า
ใครเป็นเหมือนหัวหน้าหรือพี่คนโตของกลุ่ม
ใครเป็นเหมือน อ้าวดิฉันไง
เนี่ย
ก็เป็นพี่คนโตค่ะ
ก็เป็นพี่คนโตค่ะอายุเยอะสุดค่ะคำถาม
อ่า ทำอะไร
เมคอัพชิ้นไหนที่ขาดไม่ได้คะ เริ่มค่ะ
ลิปมันเราก็ทำไมเพื่อนนิ่งเลยวะ
มันเยอะอะ
อ่ะเดี๋ยวก็ไปสิไปสิเดี๋ยวอ่ะ
ลิปสติก
เออลิป
สมมุตินะแบบเราไม่มีอะไรเลยวันนั้นทั้งหน้าไม่มีอะไรเลยนะอย่างน้อยๆมีลิปสติกนิดนึงก็ดี
เรื่องตลกน่าจดจำในวัยสามสิบที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆไม่หมาดแล้วนะ
ไม่หมาดแล้วบ้า
ไม่มาแล้วสิบสิบปีบวกเออ
ต้องคิดเดี๋ยวเดี๋ยวป้าต้องคิดนิดนึงนะ
ฉันเองก็ได้ฉันบอกก่อน
อ่ะพี่นำ
อ่าอ่า
ก็ได้ฉันเคยสร้างประวัติศาสตร์วงการโฆษณา
เออ
<laughs> ไทยโดยการที่เอ่อ
พีค
เมาถึงขนาดที่แบบ
อ๋อ
เห็นไหมทุกคนอ๋อถึงขนาดที่แบบต้องนั่งรถเข็นเข็นเข้าไปที่โรงแรมเพราะว่าไม่มีสติแล้วแล้วเพื่อนเข็นตัวเองเข้าไปในโรงแรม
ในหนึ่งในนั้นมีกรูด้วย
ใช
เออ่
นั่นแหละอาของต้าวัยสี่วัยสามสิบเป็นไง
เรื่องตลกเหรอ
ตลก
ก็คงความเมานี่แหละค่ะ
ทำไม เอาจริงวัยสามสิบเป็นวัยที่กินเหล้าแล้วสนุกที่สุดรู้ป่ะเพราะอะไรเพราะเพราะเพราะ
พีคร่างกาย
เออ
ตื่น
มีความทนทาน
มันยังไม่แห้ง
ตื่นมาแล้วไม่แห้งตื่นมาแล้วหน้าไม่แห้งแต่สี่สิบไม่
เออ
ไม่ได้
ได้แล้วไง
อาตาเธอตาเธอ
พีคเรื่องพีคในพีคสามสิบแต่งงานก็ได้แต่งงานมีผอนะคะก็ตัดสินใจแบบไม่มีลูกเออว่าแบบใช้ชีวิตอยากจะสนุกต่อต่อไปเรื่อย
เออ วลีเด็ดประจำใจ
ๆเอาวลีเด็ดชอบคิดว่าโชคดีจังแล้วกันชอบเอออันนี้โชคดีจังที่แบบว่าเราได้ทำอย่างนี้อย่างนี้ไปละเออมันเลยเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกหรือแบบกำลังแบบไม่มีกำลังใจก็จะคิดว่าเอ้ยโชคดีจัง
ของฉันกำลังแบบ
ดูไม่มีสาระ
ของฉันกำลังเหมือนแบบเก่งเก่งไม่เท่าเฮงเราต้องมูไว้ก่อน
เพิ่งมูเพิ่งบิวเพื่อนๆให้ไปมูเออ
อันนี้ทุกคนต้องอยากตอบ
อะไร
อะไร
ทิปสี่สิบอย่างไรให้สวยเป๊ะแบบนี้
ใช้เงินแก้ปัญหาสี่สิบแล้วเรามีเออ
ใช้เงินแก้ปัญหา เอาจริง
มันต้องมีทั้งเงินและมีทั้งวินัย
ทำ
เอาจริงสิ่งที่เราต้องมีสามสิ่งเงินวินัยสติ
ใครเป็นสายคลีนสายสุขภาพมากที่สุด
พอๆกันเนาะเออพอ
จริงๆเป็นพักๆ คือชีวิตเราไม่สามารถคลีนได้ตลอดเวลา
อืมเครียด
สมมุติว่าคลีนได้สักเดือนสองเดือนแล้วเราก็เดี๋ยวขอไปกินก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาใหม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงแบบใช่มันคือการ balance แหละ
balance แหละ balance แหละเราไม่สามารถไม่กินขนมไม่กินน้ำตาลเลยแต่แบบว่าเออ
อืม
balance ว่าแบบวันนี้จะต้องกินไฟเบอร์บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่
ความฝันตอนช่วงวัยยี่สิบ
มันจบอยู่แล้ว
อยากรวย
รวย
เอออยาก
เอออยากรวยใครๆก็อยากอยากถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอออยากถูกหวย
อยากรวย ใครทาครีมแต่งหน้านานที่สุด
มึงแหละ
เออ
เออมึงแหละ
เออ
แต่งหน้าไม่นานเพราะหน้าไม่ค่อยแต่งแต่ทาครีมเยอะนิดนึง
เยอะ
เยอะ layer เยอะอืม
ค่ะ แต่ก็แบบประมาณตอนเช้าๆก็ประมาณแบบไม่เกินสิบนาทีนะคะ เหตุการณ์เจอกันรวมตัวกันครั้งแรก
อยู่เอเจนซี่โฆษณาเดียวกัน
ค่ะ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างของตาต้าจะมาก่อนว่าเดี๋ยวจะมีน้องใหม่มาสวยมากนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
แล้วนางก็มา
<laughs> จบ <laughs> อันนี้ก็เป็นรุ่นพี่ที่อยู่อยู่แล้วค่ะ คนนี้เขามาทีหลังมั้ง
มาทีหลังเออฉันมาทีหลังสุดก็แบบโอ๊ยดีจังมีเพื่อนอายุแบบใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยเพื่อนเล่น
เออแต่ก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะแรกๆที่รู้จักกันอะเพราะว่าเขาวุ่นจนกระทั่งมาทำงานทีมเดียวกัน
เออ เออจนแบบอยู่ทีมเดียวกัน เออก็แบบกินข้าวแล้วเริ่มออกไปกินข้าวออกไปเที่ยวเล่นกัน
เออ อันนี้เป็นเรื่องเป็นราวมากที่สุดนะคะ มีความสุขกับสิ่งใดมากที่สุดในวัยนี้ ความสุขที่เป็นรูปธรรม คือถ้าเกิดแบบอย่างเช่นล่าสุดน้องเขามาทักว่าโหแบบพี่ต้าวันเกิดที่ผ่านมาทำไมพี่ต้าดูเด็กลง
ดูเด็กลงเออ
คือเหมือน in a way แล้วคือเราเด็กลงอันนี้คือความสุข รู้สึกว่ามันทำอะไรมาถูกสักอย่าง
เออ ถูกทางละ
ส่วนส่วนที่เป็นนามธรรมอ่ะรู้สึกว่า สี่สิบ แล้วอะค่ะมันมัน happy มาก คือมันมันเหมือนมันอยู่ในเอ่อ position ที่มันแบบ settle แล้ว
อืม
ทุกอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานหรือแม้กระทั่งแบบความคิดนึกคิดอะไรของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ตอนที่ สามสิบอะชอบ สามสิบ แต่พอ สี่สิบ เราชอบ สี่สิบ มากกว่าสามสิบเอาจริง
อืม
ใช่จริงๆตันชอบการในวัยสี่สิบที่สุด
เออ
เนาะ
อืม
เพราะเหมือนกับแล้วมีความสุขทุกวันเหมือนเราหาได้แล้วอะว่าว่ามันอยู่ตรงไหนความสุขมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ทุกวันที่นอนหลับไปมันคือหลับไปพร้อมกับความสุขมันไม่ได้มีอะไรค้างอยู่ในใจ
เออ
มันเหมือนกับวัยยี่สิบมันยังเป็นวัยที่เรากำลังหาอยู่เนอะว่าเรา
อืม
อืม
จะยังไงจะนู่นจะนี้จะนั่นวัยสามหรือว่าแบบเป็นวัยที่แบบยังกลัวเพื่อนกับคนรอบข้างที่มองเราออกมาอะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่าวัยสามสิบก็ยังเป็นวัยที่ทำงานหนักแล้วก็แบบทำงานหนักมากแล้วก็ยังเป็นแบบแคร์คนรอบข้างอยู่เหมือนกันว่าแบบ
ชอบอะไรยังไงเออ เออจริงวัยสี่สิบเราไม่แคร์ใครเออไม่แคร์
แต่วัยสี่สิบคือเป็นวัยที่เรารู้แล้วคือเรา
เราเป็นตัวของเราสุด
เราเราใช่คือเราไม่แคร์ขนาดนั้นแล้วแต่เราจะแคร์แบบลักษณะของการมีมารยาทและกาลเทศะดีกว่าแต่ว่าหมายถึงว่าเอามาเอฟเฟกต์กับการใช้ชีวิตหรือ
ๆอ่า
ไม่ทำไม่ได้
มีความสุขทุกวันหรือเปล่าไม่ไม่แล้ววัยวัยสี่สิบเป็นวัยที่เหมือนแบบ สบาย
ช่าง
สบายแล้ว
ฉันไม่
อืม
ข้อดีคือ
จำเป็นต้องขนาดนั้น
เราอะเวลาเรามองเด็กที่เด็กกว่าเราจะเข้าใจเขามากขึ้นด้วยอะว่า
ใช่
ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นเราก็จะชิลกับสิ่งที่เขาทำคือเหมือนถ้าสามสิบรู้จักตัวเองแต่ไม่ค่อยรู้จักคนอื่นสี่สิบอะมันรู้จักคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ reaction อะไรของคนอื่นมันจะไม่สามารถทำอะไรกับเราได้
เออใช่ กระทบคือคือไม่กระทบเรา
ไม่มีอะไรทำร้ายเราได้อีกต่อไปแล้ว
อืม
ค่ะสุดท้ายก็คืออย่าลืมติดตามพวกเราทุกคน The forties Club ที่ไหน
โปรเจกต์
ที่ Vogue Beauty Thailand
Vogue Beauty Thailand
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ